ทางสโมสรโรตารี่ อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ นะคะ ก็มีการจัดพิธีในการส่งมอบเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมแรงดันแบบชนิดใหม่นะคะสำหรับใช้กับเด็กแรกคลอดนะคะ เด็กแรกเกิดแรกเกิด มอบให้กับทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เพื่อใช้ในหอผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดที่มีปัญหาคลอดก่อนกำหนดค่ะ โดยวันนี้นะคะที่ห้องประชุมลีลาวดีชั้น เจ็ด โรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะคุณเมทัศนีหอมทรัพย์ นายกสโมสรโรตารี่ อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ ในปีบริหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะคะ ท่านก็กล่าวขอบคุณนะคะ แล้วก็กล่าวต้อนรับคุณวิมลคชินทักษ์ผู้ว่าการภาค สามสามสี่ศูนย์ ค่ะ รวมถึงผู้ช่วยผู้ว่าการภาคนายกสโมสรโรตารี่ทุกสโมสรนะคะ มวลมิตรโรตาเรียนนะคะทั้งนี้ก็สืบเนื่องด้วยวันนี้ค่ะ มีการจัดพิธีส่งมอบเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมแรงดันใหม่สำหรับเด็กแรกคลอดนะคะ โดยการมอบเครื่องนี้เนี่ยนะคะ สืบเนื่องมาค่ะ จากทางที่สโมสรโรตารี่ อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ เคยมีกิจกรรมหลักเลยนะคะ ที่ทำมาตลอดเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ ในโครงการหยุดน้องท้องก่อนวัย หรือว่าโครงการ Stop Teen Mom และจากโครงการนี้ค่ะก็มีการสำรวจสถิติการตั้งครรภ์ของเด็กในวัยที่ยังไม่พร้อมจากโรงพยาบาลต่างๆ ก็เลยได้ทราบมาจากทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าว่ามีเด็กแรกคลอดบางรายค่ะ ที่มีน้ำหนักต่ำกว่า หนึ่งพัน กรัม นะคะ น้ำหนักต่ำกว่า หนึ่ง กิโลค่ะ แล้วก็มีภาวะวิกฤต มีปัญหาในการหายใจ จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจชนิดพิเศษที่มีความถี่สูง เพื่อที่จะช่วยให้เด็กได้หายใจนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เนื้อเยื่อปอดของเด็กไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากจนเกินไป ทางนี้ค่ะ ทางสโมสรโรตารี่ อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ พอทราบถึงปัญหานี้นะคะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลค่ะในครั้งนั้น เป็นกิจกรรมวิ่งการกุศลที่ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจันทบุรี จัดขึ้นมาหารายได้สมทบทุน แต่ว่าการจัดกิจกรรมครั้งนั้นเงินที่ได้เนี่ยยังไม่เพียงพอค่ะในการซื้ออุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมแรงดันเครื่องนี้เนี่ยนะคะ เครื่องนี้เนี่ยมันมีราคาสูงมากเลยค่ะท่านผู้ชม โดยทางสโมสรโรตารี่ก็เลยคิดนะคะว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้เครื่องนี้มาให้ไปช่วยเหลือเด็กๆ ทางสโมสรโรตารี่ อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ ก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือยังมูลนิธิโรตารี่สากลค่ะ ก็เขียนโครงการขึ้นมานะคะ โดยจะมีทางสโมสรโรตารี่แดกู เอทีเอ ค่ะ จากประเทศเกาหลีภาค สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ สโมสรโรตารี่ อี-คลับ ดอลฟินพัทยา อินเตอร์เนชั่นแนล ภาค สามสามสี่ศูนย์ สโมสรโรตารี่กรุงเทพสยามมิน ภาค สามสามห้าศูนย์ นะคะ ที่ได้มาร่วมสมทบเงินสนับสนุนกับโครงการนี้จนได้รับการอนุมัติซื้อเครื่องช่วยหายใจชนิดพิเศษ สามารถควบคุมปริมาตรหรือ ว่าเป็นเครื่องแบบพิเศษเนี่ยนะคะ ได้จำนวน สอง เครื่องพร้อมกับอุปกรณ์ในการใช้งาน มูลค่าค่ะกว่า สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สอง เครื่องนะคะ บอกแล้วว่าเครื่องนี้มันแพงจริงๆ แต่ว่าทางสโมสรโรตารี อี-คลับ ภาค สามสามสี่ศูนย์ เนี่ยนะคะ ต้องการที่จะอยากได้เครื่องนี้มาช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ก็เลยทำโครงการร่วมกับทางสโมสรอื่นๆขึ้นมาโดยขณะนี้ค่ะ เครื่องช่วยหายใจทั้งสองเครื่องนะคะ ก็ได้ใช้งานอยู่ภายในหอผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดโรงพยาบาลพระปกเกล้า ก็ได้ช่วยให้ทารกแรกเกิดที่คลอดก่อนกำหนด หรือว่าทารกที่มีน้ำหนักต่ำกว่า หนึ่งพัน กรัม ได้มีโอกาสรอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งยังเป็นการลดภาวะผิดปกติและความเสี่ยงความพิการในด้านต่างๆได้ดีอีกด้วยซึ่งเครื่องช่วยหายใจนี้ค่ะ ก็มีความพิเศษตรงที่สามารถช่วยให้ปอดได้ทำงานได้ดี โดยที่ไม่ทำให้เนื้อเยื่อปอดได้รับความเสียหายเด็กทารกสามารถได้รับออกซิเจนในปริมาณที่พอดี มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเป็นเด็กปกติได้เหมือนกับเด็กที่คลอดปกติและมีน้ำหนักตัว หนึ่งพัน กรัมขึ้นไปค่ะ
ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ทันสมัยนะคะ เทคโนโลยีค่อนข้างสูง มันมีประโยชน์ในแง่การดูแลเด็กทารกแรกเกิดที่น้ำหนักตัวน้อย น้อยๆมากๆเนี่ย ห้าร้อยกรัม หกร้อยกรัม แปดร้อยกรัม ไม่ถึงพันกรัมพวกนี้ เพราะทารกพวกนี้จะมีปัญหาของเนื้อเยื่อปอดเนี่ย ได้รับการบาดเจ็บง่าย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ การใช้เครื่องช่วยหายใจในเด็กที่มีก่อนกำหนดเนี่ย พวกเนี้ย การใช้เครื่องช่วยหายใจจะทำให้ ส่งผลกระทบให้เกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อปอดได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้ เครื่องช่วยหายใจความถี่สูงเนี่ย มันจะเป็นเครื่องที่นุ่มนวล แล้วก็ทำให้โอกาสที่จะ บาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อปอดเนี่ยจะลดน้อยลง การที่เด็กมีเนื้อเยื่อปอดบาดเจ็บมากๆเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องปอด เช่นมีหอบหืด ปอดอักเสบบ่อยๆ ติดเชื้อได้ง่ายเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เราอยากจะเลี้ยงเด็กให้รอดแล้ว นอกจากรอดแล้วต้องมีคุณภาพ ไม่มีเจ็บป่วยมากมายตามหลัง ความพิเศษของเขาก็คือ มันเป็นเครื่องที่ให้เด็กเนี่ย หายใจได้ ไม่ใช่เครื่องที่แรง แล้วก็ได้ออกซิเจนได้มากกว่าเครื่องรุ่นในโหมดเก่าๆ อันนั้นเนี่ยต้องใช้เครื่องใช้เครื่องที่แรงเพื่อให้ได้ค่าออกซิเจนในเลือดเด็กได้ปกติ แต่เครื่องนี้เครื่องไม่ต้องใช้แรงมาก นั่นหมายหมายความว่ามันไม่กระทบกระเทือนกับปอดเด็กมาก แต่ได้ค่าออกซิเจนที่ดี หลักๆจริงๆก็คือเด็กที่คลอดก่อนกำหนด เพราะพวกนี้โดยสภาพเด็กเนี่ย ปอดไม่พัฒนา ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นการหายใจเขาทำเองไม่ได้ ถุงลมปอดมันยังแฟบมาก เพราะฉะนั้นการมันจะหายใจเองไม่ได้เลย ก็ต้องใช้เครื่องช่วยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกๆที่เขาคลอดอะค่ะ ก็ตอนนี้ภาระของโรงพยาบาลเนี่ย เราเป็นศูนย์เชี่ยวชาญทารกแรกเกิด ดูแลคนไข้ในเขตจังหวัดจันทร์ทั้งหมด ทุกอำเภอต้องส่งมาที่เราในกรณีเด็กแรกเกิดที่มีปัญหา นอกจากนี้ยังรองรับ คนไข้จากตราดและสระแก้ว เพราะว่าทั้งสองที่เนี่ยก็ก็ยังศักยภาพไม่ถึงที่นี่ ฉะนั้นโดยภาระงานเนี่ยคนไข้จะเยอะขึ้น นะคะ เราก็จะมีปัญหาว่าเครื่องช่วยหายใจเราไม่ค่อยพอ เด็กคนนึงเนี่ยบางครั้งเนี่ย ต้องใช้เครื่องหลักเดือน เดือนถึงสองเดือนกว่าจะเอาเครื่องออกได้ ฉะนั้นตอนนี้เรามีแค่ หก เจ็ด แปด ตัวเนี่ยมันไม่ค่อยพอต่อการใช้งาน นอกจากนี้เนื่องจากศักยภาพของเราทำทำได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของการผ่าตัด เรายังสามารถผ่าตัดโรคหัวใจเด็กเล็กได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งมาที่เราหมด เราก็เลยค่อนข้างที่จะมีมีคนไข้กลุ่มนี้เยอะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยใช้เครื่องเป็นเดือนนะคะ ฉะนั้นรัฐบาลเองก็ งบมีให้ แต่ก็ต้องทุกที่อะค่ะ ทุกจังหวัดเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันหมด ฉะนั้นก็ความต้องการของเราเนี่ยต้องการไปบางทีอาจจะไม่ได้ตอบสนองจากรัฐบาลได้เร็วนัก บางครั้งเนี่ยปีสองปีกว่าจะได้ของมา ฉะนั้นเราก็ถ้ามีภาคเอกชนมาช่วยก็จะทำให้เราได้ เครื่องมือเร็วขึ้น แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ทางโรตารี่ก็ได้เข้ามาคุยกันว่าเอ๊ะโรงพยาบาลยังมีความต้องการเอ่อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหลายๆอย่าง เรื่องว่าตอนนี้เราก็ มันคงผูกกันกับเรื่องของ Stop Teen Month ของทางโรตารี่ที่ที่ไม่อยากให้แม่ไว้สายมีมีบุตรเร็ว เพราะว่าบอกเลยว่าเด็ก แม่กลุ่มนั้นเนี่ยคลอดออกมา ก็คือเป็นแม่ที่ยังไม่พร้อม ฉะนั้นคลอดมาก็มักจะเป็นเด็กที่ไม่พร้อม ก็จะเป็นภาระของเราฉะนั้นมันก็เลยเหมือนว่าเรามีจุดประสงค์เรื่องเดียวกันในเรื่องของการดูแลทั้งแม่แล้วก็ผลพวงมาถึงเด็กที่จะคลอดออกมา ทางโรตารี่ก็เลยเข้ามาคุยกับเรา ก็รู้ว่าเรามีปัญหาอะไร ขาดแคลนเรื่องอะไร ก็เลยช่วยกันมาค่ะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ปีที่คุยกัน เครื่องที่เป็นความถี่สูงนี่ประมาณ แปด เครื่อง เก้า เครื่องค่ะ คือ คือตอนนั้นที่คุยกับทางโรตารี่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเรามีน้อยกว่านี้ แต่ก็ ก็ความโชคดีอีกว่าทางรัฐบาลเองกระทรวงเองก็เริ่มเห็นความสำคัญของเราว่าเราขาดแคลนจริงๆ ก็ได้มาปีละเครื่องสองเครื่องบ้าง ก็เลยตอนนี้ก็เริ่มขยับได้ แล้วก็ ตอนนี้เครื่องเราเยอะแล้ว แล้วก็คิดว่าจะขยายเตียงเพิ่มเพื่อรองรับคนไข้ให้มากขึ้นค่ะ ตอนนี้มีแปดเตียง แล้วก็คาดว่าประมาณปีนี้ถ้าเครื่องมือเราพร้อมอีกสักอย่างสักหน่อยเนี่ยก็จะเปิดเป็นสิบเตียง